แต่ต่างชาติเนี่ยเหมือนทีมจะชัดเจนแล้วว่าเก็บวิลเลียมพ็อปอยู่ต่อคนเดียว แล้ววิลเลียมพ็อปก็ยังมีสัญญาอยู่กับทีมด้วยดังนั้น วิลเลียมพ็อป ก็ จะไปต่อกับทีม 99% ฤดูกาลหน้าผมไม่กล้าพูดว่า100อีกแล้วเหตุผลที่ผมไม่กล้าพูดว่า100เพราะ ตอนที่วิลเลียมพ็อปออกจากเมืองทอง1เลกอะถ้าใครจำได้เขามาอยู่กับเราแล้วเขาย้ายออกไป1เลกก็คือเลกแรกของฤดูกาลที่แล้วใช่ไหมที่กลับไปเล่นบราซิล พ็อปไม่ได้หมดสัญญานะ แต่เหตุผลที่พ็อป แยกทางจากเมืองทองอ่ะมันเป็นเรื่องของรายละเอียดเงินเงินทองทองที่ไม่ลงตัว เล็กน้อยอ่ะและเอเย่นก็จะจัดการอะไรประมาณนั้นแหละแต่ ผมก็เลยเหลือไว้แต่ณตอนนี้เมืองทองก็ยืนยันเก็บพ็อปไปต่อฤดูกาลหน้า 99% ส่วนต่างชาติที่เหลือ ก็ ด้วยเงินที่จ่าย มากขึ้นไปเอาบีลงไปเอาเชปวินมาแล้วแต่ก็โอเคนะตอนนี้ยังเป็นกำลังสำคัญช่วยทีมอยู่แต่ประเมินแล้ว ด้วยเรทเงินเดือนอยากที่จ่ายไปอะไรเงี้ยเขามองว่าไปเอาของใหม่ดีกว่าซึ่งเราก็เห็นด้วยก็ ปีหน้า หากันใหม่หมดเลย อยู่ที่ว่าทีมจะเลือกมีกี่ตัวอย่างเลข2ปีนี้เรามี 3+2 ก็คือ2เอเชียก็คือรวมเป็น5คน ซึ่งเป็นจำนวนที่ผมมองว่าโอเคนะปีหน้าคิดว่าเราควรมี6หรือควรมี5คือโควต้ามัน 5+1 อ่ะ 5+1 ขั้นต่ำเอเชียคือ1แต่มันก็2ได้จริงๆมี6ก็มันก็ดีกว่าแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องงบประมาณจะยังไงไงอย่างที่เราเคยอธิบายไปแล้วเนาะว่าถ้า6อ่ะหมายความว่า
ใช่
เหมือนมีเงินก้อนหนึ่งอ่ะหาร5กับหาร6อ่ะ ถ้าหาร5 5ตัวมันก็จะได้เขาเรียกว่าอะไร ได้แพงกว่า ได้ตัวที่แพงขึ้นซึ่งมีสิทธิ์ได้คุณภาพดีกว่าแต่เหตุผลที่เราสนับสนุนเนี่ยคือมันจะลงสนามได้แค่ 4+1 แต่ปีหน้า ไอโควต้าที่หลุด จะนั่งสำรองได้ด้วยอย่างเช่นอย่างเช่น ช่วงหนึ่งเราโอโมริไม่มีชื่อเลยช่วงที่เราใช้บิลงคู่ใจ2เหตุผลก็เพราะว่า ต่างชาติมันส่งชื่อได้แค่นัดละ 3+1 ก็เลยต้องตัดชื่อโอโมริไปแต่ถ้าจะเป็นโควต้าในปีหน้าไอตัวที่หลุดจาก4จาก 3+1 ในสนามอะมันนั่งสำรองได้อันนี้สำคัญ มันจะมีผลไอทีมที่มีต่างชาติ5คนหรือ6คนอะคุณจะเห็นกองหน้าต่างชาติปีกต่างชาติสำรองเขาอยู่ที่มานั่งให้ลงมาแก้เกมแล้วต่างชาติตัวแรกเล่นไม่ดีแล้วดังนั้นสำคัญผมมองว่าเมืองทองไม่ควรมี 3+1 แล้วควรมี 4+1 แต่จะมีถึง5ไหมก็ไม่รู้แต่ 4+1 อ่ะ จะเป็น 3+2 เหมือนเดิมก็ได้ผมมองว่า 3+2 ดีกว่าเพราะว่า เอเชียจะได้เปลี่ยนกันลงเองได้ จะได้เพราะว่าถ้ามีเอเชียตัวเดียวอ่ะและเอเชียตัวนั้นเจ็บอ่ะต่างชาติมาลงแทนเอเชียไม่ได้ไง เรื่องเดิมก็ อันนี้ว่าเรื่องต่างชาติก่อนนะเดี๋ยวนักเตะไทยพูดต่อก็ มีพ็อปตัวเดียวตั้งต้น ส่วน ที่เหลือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอากี่ตัว อันนี้คือข้อ1นะข้อ2คือก็ยังไม่รู้ข่าวเหมือนกันว่าจะเอาตำแหน่งไหนบ้างแต่อันเนี้ยมันคาดเดาได้มันง่าย อันดับแรกเซนเตอร์แบ็กต้องมี อันดับ2กองหน้าตัวเป้าต้องมีอันนี้มันง่ายมาก ทีเนี้ยก็เลยไม่รู้หน้าเป้าอ่ะค่อนข้างมั่นใจว่าหน้าเป้าตัวแรกอ่ะจะต้องเป็นต่างชาติที่ไม่ใช่ เอเชียด้วย ส่วน2เซนเตอร์ไม่แน่เพราะว่าเมืองทองใช้เอเชียมาบ่อยเหมือนกันมาเยอะเหมือนกันเนาะที่ผ่านมา อีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้มีพ็อปมีหน้าเป้าต่างชาติมีเซนเตอร์ต่างชาติอันนี้ผมพูดรวมนะต่างชาติจะเป็นเอเชียหรือเปล่าไม่รู้แหละ ตัวจริงตัวที่4ในสถานการณ์ตอนนี้ที่เจริญศักดิ์ 99% แล้วโอเคเจริญศักดิ์ 99% แล้วนะครับที่จะไป จากที่ฟังทีมมาเขาพูดค่อนข้างชัวร์แต่ผมไม่รู้ว่าทีมไปทีมไหน ไปญี่ปุ่นดังนั้นอ่ะ ในตำแหน่งตัวจริงอ่ะจริงๆปีนี้เราใช้ต่างชาติไม่ค่อยครบอยู่แล้วเวลาตัวเต็มๆ ปีหน้าก็หาปีกต่างชาติมันมาซะเลย มาเล่นมาขับเคี่ยวตำแหน่งตัวจริงโอเคมันก็จะเป็น หน้าต่างชาติอันนี้4ตัวบนนะอันนี้ตัดโควต้าไปแล้วเรื่อง4ตัวลุก พ็อปตอนนี้จองตัวจริงแน่ปรเมศน่าจะอยู่ต่อตัวจริงอีกตัวตอนนี้ที่แย่งตัวจริงก็คือคณะ ดังนั้นหาหน้าเป้าต่างชาติมาอีกตัวก็จะครบ4แล้วแล้วถ้าเรามีปีกต่างชาติมาอีกตัวอาจจะเป็นเอเชียหรือจะเป็น ต่างชาติก็ได้ก็จะมาขับเคี่ยวกันมันควรมีตัวที่แบบ คือถ้าคุณดีกว่าคณะคุณก็ได้ลงแต่ถ้าต่างชาติมาแล้วดีไม่ ดีกว่า ตัวเด็กไทยก็ต้องสำรอง ไม่แปลก เจริญศักดิ์น่าจะไปเลยนะครับไม่ได้ไปเทส อ่ะ ประมาณนี้ต่างชาติ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีชื่อใครเข้ามาผมว่าเมืองทองยังไม่ได้ล็อกเป้าขนาดนั้นแต่ มันก็อาจจะมีข่าวหลุดมาได้เพราะว่าทุกวันนี้ข่าวมันก็ต้องฟังนิดนึงเพราะว่า มันก็ต้องกรองนิดนึงเพราะบางที ข่าวที่นักข่าวได้รับมันก็จะมาจากเอเย่นซึ่งบางทีเวลามันเป็นธรรมดาที่เอเย่นจะต้องมาเสนอ ให้กับทีมซึ่งตอนนี้อย่างที่ได้ยินก็ปีกเอเชียก็มีคนมาเสนอทีมแล้วนะเป็นตำแหน่งปีก เหมือนกันเคยเล่นในไทยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ทีมยังไม่ได้เลือกนะมันยังพูดไม่ได้ว่าจะเป็นใคร ส่วน ตัวอื่นๆทีมจะไป import มาใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เพราะช่วงหลังเมืองทองชอบ import เนาะ ประมาณนี้ สำหรับต่างชาติเอาเป็นว่าตอนนี้ ตัวใหม่ข้อมูลยังเป็นศูนย์เหตุผลที่ยังเป็นศูนย์ก็เพราะทีมมันยังไม่เลือกนั่นแหละ ต่างชาติจบแค่นี้ก่อนแต่คิดว่าตำแหน่งคงประมาณนั้นนะ กองหลังอย่างน้อยๆมี1แต่อาจจะมี2
ใช่ จริงๆโควต้าแบบ
แล้วก็
ที่ใช้ฤดูกาลนี้ก็โอเคนะ แบบ เอเชียกับต่างชาติเป็นเซนเตอร์2ตัว มีป๊อปมีหน้าเป้าต่างชาติมีโอโมริเป็นเอเชียไอตรงโอโมริอาจจะเป็นแบบเปลี่ยนไปใช้เป็นปีกเอเชียก็ได้
เปลี่ยนเป็นปีกแท้ๆใช่ใช่
เออไม่ต้องเป็นแบบ
โอเค
กลางรุกแบบโอโมริ มันก็เป็นแบบ 3+2ที่
ประมาณนี้
ลงตัวแล้ว
คือรวมกันให้ได้5ตัวแล้วขอเอเชีย 2 มันก็ต้อง3+2แหละ
ใช่ใช่
มันยืดหยุ่นกว่าในการเปลี่ยน
ใช่
ถ้ามีเอเชีย2ตัวนะ ประมาณนี้ส่วน อ่ะ เอ้ยเอาตัวออกก่อนสวิตไปพรหมราชออกแน่นอนเมื่อกี้มีคนถามมีคนเม้นชื่อภูมินแก้วตาด้วยคนนี้น่าจะออกอีกคนเพราะว่ามันชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมอย่างเกมที่ไปเชียงรายเราขนสำรองไปเล่นหลายตัวมากก็ยังไม่มีชื่อติดทีมไปเลยอันนี้ชัดเจนอีกคนว่าจะออก เพราะว่าน่าจะหมดสัญญาด้วย จริงๆธีรพลเยาะเย้ยก็อยู่ในข่ายที่ยัง 50-50 นะ คือ สถานะ ไม่ใช่ตัวจริงด้วยก็มีสิทธิ์ไม่ต่อสัญญาเหมือนกันเพราะว่านักเตะที่ เป็นซีเนียร์อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นซีเนียร์ไปเยอะแล้วอ่ะไม่ใช่ดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นมาชุดใหญ่ปี2ปีอะคาเดมี่อ่ะ ถ้าจะเป็นสำรองอ่ะ ทีมมันก็ต้องชั่งน้ำหนักไง โอเคตอนนี้ ธีรพลนะอาจจะดูสำคัญสำหรับการเปลี่ยนลงมาเป็นสำรองแต่ คุณต้อง เวลาทำทีมต้องมอง squad ภาพรวมอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปว่าปีหน้า ต่างชาติมันสำรองได้ดังนั้นสมมติตัวจริงเป็นพ็อปเป็นหน้าต่างชาติเป็นปีกต่างชาติเอเชียเป็นปรเมศ มันยังมีคณะอีก แล้วตัวสำรองจากหน้าสำรองยังจะมีหน้าที่เป็นต้องเป็นตัวนอกอาจจะเป็นเอเชียหรือจะเป็นต่างชาติที่ พร้อมเปลี่ยนแทนต่างชาติด้วยกันลงมาอีก อยู่แล้วเป็นตัวแก้เกมตัวที่1ตัวที่2ก็ต้องมีพวก สมมติถ้าคณะหลุดสำรองก็ต้องมีคณะตัวที่3มีปุรเชษอีกตัวเกมลุกสำรองตัวเลือกมันมี 3-4 คนแล้วอ่ะมันก็มีโอกาสสูงที่ทีมอาจจะมองว่า ถ้าสมมุติว่าธีรพลอาจจะต้องหลุดจากสควอตในการใช้งาน เอาง่ายๆคือถ้าธีรพลหลุดจากการเป็นตัวเลือกเปลี่ยนตัวที่3ตัวที่4ตัวแรกอ่ะ ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ต่อเพราะว่าค่าเหนื่อยก็แพงกว่าเยาวชน มันจะเข้าทางกับภูมินที่สิ่งที่ภูมินเป็นในปีนี้ก็คือไม่มีชื่อใน20คนเลยในช่วงหลัง เป็นตัวซีเนียร์ที่ค่าเหนื่อยไม่ได้ถูกกว่าดาวรุ่งอ่ะ แล้วไม่ได้ใช้เลยแบบเนี้ยก็น่าจะไม่ได้ต่อ ภูมินผมว่ามันน่าจะชัวร์จากสถานการณ์แล้วแหละที่เราเห็นส่วน ธีรพลนะโอเคเขายังมีประโยชน์อยู่ยังลงมายิงให้เราได้อยู่มันก็ 50-50 อยู่ที่ผมว่าอยู่ที่การเสริมตัวต่างชาตินี่แหละ อีกคนที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วแต่ออกก็คือแต่น่าจะออกก็คือพีรพงษ์เรือนนินก็เป็นการเคลียร์ squad ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแล้ว ใครเดี๋ยวผมเปิดก่อนผมจดมา พีรพงษ์อาจจะสัญญาไม่หมดด้วยแต่เขาน่าจะหาทางเคลียร์กันออกได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในแผนแล้วก็ ไม่ต้องล้างนักเตะไว้ ต่างชาติไปหมดยกเว้นพ็อป เจริญศักดิ์ไปญี่ปุ่นอ๋อแล้วก็เจริญศักดิ์ไปญี่ปุ่นเนี่ย เจริญศักดิ์น่าจะไปเลยแต่เดี๋ยวเมืองทองจะส่งดาวรุ่งเขาใช้คำว่าดาวรุ่ง ไม่รู้3คน4คน5คนจำนวนประมาณนี้ผมไม่รู้ว่ากี่คน จะได้ไปซ้อมที่ญี่ปุ่นด้วยอันนี้เป็นแบบการส่งไปซ้อมเฉยๆ ก็น่าจะเก็บเวล ไม่รู้อ่ะมันก็หวังว่าจะได้อะไรมาบ้างสำหรับการไปซ้อมญี่ปุ่นผมไม่รู้ว่าจะนานถึงเดือนนึงหรือเปล่า อาจจะเดือนนึงไม่ไหวแล้วเนาะถ้าดูจากระยะเวลา pre-season ที่มันสั้นเต็มที่อาจจะได้แค่1อาทิตย์2อาทิตย์ ก็ คืออันเนี้ย ข้อมูลที่ได้มาไม่รู้นะครับ ว่าเป็นใครแต่ถ้าพูดมาว่าจะส่งดาวรุ่งในทีมชุดใหญ่นี่แหละไปฝึกซ้อมคำว่าดาวรุ่งด้วยแล้วก็เป็นทีมชุดใหญ่ด้วยถ้าเลือกจากคนที่โดดเด่น ในทีมตอนนี้มันก็ หนีไม่พ้น คาคณะทรงวุฒิ ปุรเชษฐ์เนาะถ้าให้เดาอะนะ ต้องดูว่าคาคณะต้องดูว่าปุรเชษฐ์จะหายเจ็บทันหรือเปล่า อาจจะไม่เชิงทดสอบฝีเท้านะอาจจะเป็นรูปแบบของการไปฝึกก่อนมากกว่า ประมาณนี้ส่วนปรเมศอ่ะ ผมว่าเขาอยู่ในข่ายไปต่างประเทศตลอดแต่ว่ามันผมไม่ได้ ไม่รู้อ่ะก็ไม่ได้ข่าวไม่ได้การยืนยันมาเหมือนเจริญศักดิ์เขาพูดเต็มปากยืนยันมาเลยว่าไปแต่ว่าปรเมศอ่ะไม่ได้ยินก็ ถ้าปล่อยออกไป2ตัวเลยก็หนักไปนะสำหรับเมืองทองสำหรับสควอตทีมในปีหน้า
ใช่
ผมว่าค่อยๆบริหารหมุนกันมากกว่า
ถ้า เออถ้าสมมติว่าเจริญศักดิ์ค่อนข้างชัวร์แล้วอ่ะก็ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องปล่อยปรเมศในตลาดเดียวกันเลยอะไม่งั้นทีมมันเสีย
ใช่
balance ไปเยอะพร้อมๆกัน
ใช่ แล้วก็ไม่เหลือนะกองเชียร์ที่กำลังฮึกเหิมที่เข้ามาดูนะรอบรองนะชิงอ่ะถ้าเปิดปีหน้าปล่อยอย่างเงี้ยกลับมาเปิดฤดูกาลแพ้เละกับลูปเดิมแน่นอน
เออ
ไม่ไหวไม่ไหว มีคอมเมนต์ถามถึงโสพลวิทย์ด้วยก็ เห็นด้วยครับผมยังไม่ได้คือทีมก็รู้สึกว่าเสียดายเหมือนกันตอนเห็นโสพลวิทย์กลับมาจากU23 อยู่ในช่วงกำลังขาขึ้นแล้วก็ เป็นวัยที่ต้องเล่นอ่ะพัฒนาการกำลังดีอ่ะ ก็ทีมก็อยากลงเล่นเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยกวินกลับมาแล้ว ดังนั้นอ่ะส่วนตัวเลยมองว่า กรกฎ กับโสพลวิทย์อ่ะ คนใดคนหนึ่งอ่ะควรถูกปล่อยยืมในปีหน้าแล้วคนที่อยู่ก็เป็น มือสอง มันเพียงพอแล้ว ส่วนคนที่เป็นมือสามอ่ะอาจจะเป็นคณพจน์การีมเดิมหรืออาจจะเป็นดาวรุ่งคนอื่นก็ได้ประตูอ่ะมันไม่ควรมีประตูระดับที่แบบว่าใช้คำว่าอะไรระดับที่เห็นว่าใช้ได้อ่ะไทย ในไทยลีกอ่ะถึง3คนมันเยอะไป2คนก็พอถ้าเลือกจะเอากรกฎเป็นมือ2ก็ปล่อยยืมโสมพลวิทย์ไปก่อนดีกว่าผมว่าทีมน่าจะต้องมีแผนตรงนี้แหละ ประมาณนั้น ก็ พูดถึงขาออกไปแล้วขาเข้าตอนนี้ข่าวแรงมากกับชานรงค์พรหมศรีแก้ว เหตุผลก็เพราะว่า1ชลบุรีตกชั้น แล้วก็ เราทุกคนดูก็ชัดนะว่า เขาเป็นตัวที่โดดจากตัวชลบุรีชุดนี้ติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยตอนนี้ก็ไม่แปลกที่จะมีข่าวว่าจะถูกส่งไป ไหน ที่ไม่ใช่ไปเล่นไทยลีก2อ่ะเนาะแล้วก็มีข่าวต่างประเทศด้วยว่าอยากส่งแต่ก็ไปไม่ได้แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ทีมไทยลีกที่มีข่าวออกมาหน้าสื่อมันเลยกลายเป็นเมืองทอง สนใจยืมตัว1ปีก็ ใช้คำว่าอะไรอ่ะจากที่เราได้ยินมาก็คือ โอเคเมืองทองมีโอกาสจริง มันมีมูลอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าใกล้เคียงหรือชัวร์หรือยังว่าจะมา ก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงขนาด 90% หรือว่า 99% นะ ชานรงค์ก็ ยังออกได้หลายทางมาก หรือ ชลบุรี ก็อาจจะขายขาดก็ได้ ไม่ได้ปล่อยยืมไม่ได้อยากปล่อยยืมเพราะชลบุรีเขาก็ปล่อยนักเตะที่ทำราคาได้เพื่อ เอางบประมาณมาทำสโมสรมาเยอะแล้วตั้งแต่พวกกรชิตกฤษดาซึ่งถ้าขายขาดอ่ะผมมองว่าเมืองทองไม่น่าซื้อนะ แล้วทีมที่อยากซื้อชานรงค์ในลีกแล้วพร้อมจะจ่ายเงินสดเลยอ่ะเห็นว่าก็มีเหมือนกัน ซึ่ง ถ้ามองในแง่คนขายอ่ะถ้าเขาจะขายนะ แล้วได้เงินสดเลยเขาคงอยากได้เงินสดเลยมากกว่าซื้อตัวแล้วผ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมืองทองอ่ะ ก็มีโอกาส ไอ้เรื่องยืม ใช้คำว่าอะไรดีคือมีโอกาสถ้าจะออกในรูปแบบยืมตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อาจมีคอมเมนต์บอกว่าโค้ชทีวีให้ชานรงค์มาเมืองทอง 80% ก็ถือว่าเยอะนะ 80% ก็ต้องรอติดตามเพราะผมก็ไม่ทราบเพราะที่ผมทราบคือ มีมูลแต่ว่าไม่ได้ใกล้เคียงจะย้ายเนาะยังแบบ 50-50 อ่ะมีโอกาสจะอยู่เล่นชลบุรีต่อในที2ได้ซ้ำถ้าชลบุรีไม่ปล่อยอ่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะชลบุรีเขามีสัญญา ประมาณนี้แล้วกันชานรงค์ แล้วนอกจากชานรงค์ทุกคนต้องอย่าลืมด้วยว่า เอกนิษฐ์ปัญญา กำลังจะหมดสัญญายืมตัว1เลกกับ อุรุวะเรดไดมอนด์ ถ้า สมมุติว่า อุรุวะไม่ต่อสัญญาแล้ว ก็ต้องถูกส่งกลับเมืองทองเป็นกระบวนการปกติที่ไม่ต่อส่งไปยืมตัวแล้วเขาไม่ยืมต่อหรือเขาไม่ซื้อขาดก็ต้องกลับสู่สโมสรแล้วหมดสัญญาของ กลางเลกของญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะตรงกับปีฤดูกาลนี้ของเราผมไม่รู้ว่าตอนนี้เอกนิษฐ์ต้องเล่นเจลีกอีกกี่นัดมันถึงจะถึงช่วงที่เรียกว่าจบเลกแรกอ่ะ ถ้าไม่ได้ไปต่อ มันชัดเจนว่ามันต้องกลับเมืองทองเพราะเมืองทองเป็นเจ้าของสัญญาถ้าต้องกลับเมืองทองจริงๆมันก็จะสวนทางกับเจริญศักดิ์พอดีเป๊ะมันก็ไม่มีความจำเป็นที่เมืองทองจะต้องไปเซ็นตัวไทยในตำแหน่งนี้นี่ นักเตะ BG จะมาเมืองทองหนึ่งคนคือใคร คนนั้น ที่เป็นข่าวก็คือวัฒนากรสวัสดิ์ละครครับตอนนี้ ถ้าถามว่าใครมีโอกาสมาเมืองทองมากกว่าตอนนี้วัฒนากรสวัสดิ์ละครโอกาสสูงกว่าชนรงค์เพราะว่า ข้อแรก วัฒนากรจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของ BG ฤดูกาลหน้าและ ซึ่งพูดตรงๆวัฒนากรไป BG ฟอร์มตกมากตกกว่าที่อยู่เมืองทองอีกดังนั้นถ้าจะปล่อยออกอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นที่สนใจของทีมอื่นแต่ถ้าเป็นเมืองทองในสถานะปัจจุบันที่ พูดว่าอะไรเดีย สถาพรเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วเนาะ อย่างนั้นที่จะหาแบ็กซ้ายอีกคนก็จะเป็นแค่ตัว standby เอาฝั่งขวามีชยพลและ standby โดซ้ายสถาพรหามาแค่ อีกคนหนึ่งที่จะมา ถ้าจะ เบื้องต้นก็ต้องมา standby ก่อนแหละแต่ถ้าเล่นดีแล้วจะแข่งขันก็อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้วัฒนากรมีโอกาสสูงมากเพราะว่าถ้าคุยกันได้แล้วกลับมาแบบฟรีๆเมืองทองก็ มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาเหมือนกันเพราะว่า เป็นนักเตะ academy ของทีมอะไรเงี้ยโตมาจากที่นี่ถ้ากลับมาอยู่บรรยากาศเดิมๆแล้วก็มาเล่นกับ เพื่อนร่วมทีมที่คุ้นเคยอ่ะ ก็ดีกว่าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ตอนนี้กดดันแน่ๆ คือ นั่นแหละพูดสรุปว่าไงดี วัฒนากร
ก็เหมือน ถ้ามีโอกาสก็เหมือนได้กลับมาเรียกความมั่นใจตัวเองอ่ะเพราะออกไปอยู่ BG นี่ก็คือ ฟอร์ม drop กว่าตอนอยู่เมืองทองเราอีกนะ
ก็ได้ลงต่อเนื่องนะแต่ฟอร์มไม่ดี
แล้วแบบ แต่ฟอร์มไม่ดีใช่ คือถ้าได้กลับมาอยู่กับบรรยากาศเดิมๆมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้พวกความมั่นใจอะไรน่าจะกลับมา และเมืองทองก็เป็นทีมที่แบบพร้อมรับ พวกอดีตนักเตะอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
พิชาก็กลับมานะ
ใช่
กลับมาไม่ต้องกดดันเยอะด้วยเพราะว่ากลับมาในสถานะที่
อย่างน้อยก็คือเด็กเรา
ไม่ใช่ว่าต้องเมืองทองก็ไม่ได้เสี่ยงอ่ะเพราะว่าเมืองทองมีสถาพรอยู่แล้วไงสถาพรก็อย่างที่เราบอกไปต่อสัญญาแล้ว อันนี้ชัดเจนอัพเงินเดือนเรียบร้อย
ใช่
สถาพรอยู่ต่ออย่างน้อยๆก็ปีหน้าผมว่าพี่หนุ่มแกก็ยืนได้อีก สักปีหนึ่งเป็นอย่างน้อย